ไปหน่อยปรับค่ะโอ้ยอีนารอยดาวรอย อ๋อแล้วนุ่งยุ่งไงซาล คนพลิกยังตะกุดไอ้แม่มือแม่ ลวกไม่นะมาไล่
คุณยายไปซื้อผ้าไหมเหรอ
ยายซื้อยายอยากซื้อผ้าฝ้าย
อ๋อยายผ้าฝ้ายเหรอเนี่ย
ตามสูงอายุโจรซ้อน
มีร้านนี้ฝ้ายค่ะ
อ๋อ
จำตามสูงอายุโจรซ้อน
จ้าจ้าจ้า
จับสูงอายุโจรวันที่10วันที่10สูงอายุโจรเสมอายุเด้อ
จ้ายายจ้า
เท่าไหร่ครับผ้าฝ้าย คืนนี้เท่าไหร่
อันนี้นี่ร้านของลูกสาวนี่ร้านยาย
อ๋อ เจ้าของร้านไปไหนอ่ะ
ครับ ได้มาเดินเที่ยวตลาด
เจ้าของ อ๋อเดินเที่ยวตลาดใครเครียด เจ้าของร้านไม่อยู่ อ๋อ คุณยายเลือกซื้ออะไร คุณยายชอบแบบไหน
เนียงพงเจ๊มวยลาเนี่ย
จ้านั้น1,550ยาย
น่า
1,550
เมียน่ะไล่เมียน่ะโทต้องไง รู้จำถึงให้ก้อยยายบัวนี่
จ้ายายจ้า
คนสุรินทร์เลือกซื้อผ้าสุรินทร์ ยายมาชมบ่
ยายมาชมค่ะยายมาชมค่ะ
อ๋อมาชมมาชม ดีใจนะมีคนมาชม
ค่ะ
ดีใจ ยายมีลายให้ดูมีลายอะไรให้ผู้ชมดูบ้างวันนี้
จะดูลายอะไร
ลายพักอีออมปลาซิวมีไหม ปลาซิวลายสองตะกอ
สองตะกอมีแต่
เอาสองตะกอดีกว่ามีลายอะไรบ้างแนะนำยาย
จับทัว อันนี้สมอ
เอามาดูกัน นี่อะไรนะลายไทย
ลายไทย
ดูแค่นี้ลายยายไม่ต้องเปิดก็ได้ ลายไทยเนาะ
จ้ะ
อะไรอีกนี่ลายอะไร
จะเป็นตีน
นี่อะไรครับ
อันนี้สมอ
สมอเนาะ อ๋อ
สมอตีนแดง
เท่าไหร่คุณยายสมอตีนแดง
1,200
1,200เอง
จ้ะ
อ๋อสมอตีนแดง1,200
จ้ะเจอยังนะยาย
มีอะไรอีกนำเสนอเอาถูกๆนี่แหละก่อน
จ้ะเอาไป อันนี้สักค
สาคูเท่าไหร่
ู อันนี้1,100
1,100เนาะสาคูเนาะ
จ้ะ
โสดได้เนี่ยนี่
จ้ะโสด
คุณยายเอาไหม
มาเมียนแต่แม่มามุยมารวย
เนี่ย คนสุรินทร์มาเลือกผ้าซื้อผ้าคนสุรินทร์นะครับ ยายชอบแบบไหนคุณยาย
เนี่ยพอผมเจ๊
นี่คืออะไร
อันนี้ 1,550ค่าโฮล
โอ้โห
อ๋อคุณยายซื้อฝากใคร
เป็นนุ่งเองละยาย
ซื้อเองเหรอใส่เอง
<laughs>
ยังไม่ซื้อหรอก
ยายมาชมเนาะ
มาชมเฉย
ยายมาชม มาชมก็ดีใจแล้ว
นี่อัมพรม
อันพรมเนาะเท่าไหร่คุณยายอันพรมเนี่ย
อัมพรม 1,100
อันพรมขึ้นชื่อลือชา
จ้ะ
อันพรม
เป็นอัมพรม
พรมกรา อันนี้เขาพรมกรา
อ๋อ
ได้โสดกี่
ครับ ถ่ายรูปขึ้นเนาะ
ไม่
ถ่ายรูปนี้เป็นสีแดงสีชมพูสีม่วงมาเลยนู่นน่ะ
จ้ะจ้ะ
สวยสวยเหมือนกันจ้ะ
แต่พื้นสีแดงนะสีแดงถ่ายรูปเป็นสีหนึ่ง
อันนี้เท่าไหร่อะหนู
ถ่ายรูปขึ้น
ปัตตนบรวย
มาตอนนอบรวย
อ๋อ
จำไม่คอยก็
ยายน้องรัวแบบน้ายาย เนี่ยเป็นลายนกยูง
นกยูงเท่าไหร่ครับ
นกยูง1,700
1,700เนาะ ลายนกยูงสวยงาม1,700
จ้ะ
ยายขาย1,700เองใครอยากได้ก็มาเอา ตลาดใหญ่สุรินทร์ ลายนกยูง1,700สวยงามครับ
เรียนฟรีเต้เนี่ยไอ้แจ๊
ใจบ้าน
นี่
ตะกู
ยายาละ
นี่อะไรครับ
นี่เป็นไม้บ้าน
ไหมบ้านเหรอ
จ้ะนี่ดอกพิกุล
อ๋อไหมบ้านดอกพิกุลเท่าไหร่ครับไหมบ้านเนี่ย
อันนี้1,600ค่ะ
1,600โอ้สวยสวยไหมบ้าน
กระ
สวยสวยดอกพิกุลสวยมาก
จ้ะ
สวยงาม
อันนี้1,600ใช่
1,600เองนะคุณยายโอ้ยถูกถูกถูก
จ้ะ ถ้ายายจะเอาจะลดให้ตัวนี้ ให้1,500ไปจะได้
คุณยายลด
พอยายเตาสลีเตา
สวยคุณยายสวย
ต้นยัวเต้เนาะ
จ้ะ
ต้นยัวเต้ ไม่ต้นยัวเต้ จำทุ่งให้ทุกใจสั่น
ต่อสูงอายุ
รอดูวันที่10โน่น
จ้ะ
เห็นว่าแก่เนี่ย
จ้าพี่กุลเหมือนกัน
อันนี้พี่คุณเหมือนกันเนาะ
จ้ะ
อันนี้ลาหน่อย
อันนี้1,600อ่ะ
ด้วยคนที่จะรอนที่จะ
ไอ้เนี่ยพี่กุลเหมือนกัน
เนี่ยไม่รู้คนที่จะรอน โอ้ย
สวัสดีครับแม่ค้า ขายได้ไหมวันนี้ ได้ไหม
ได้แต่ผ้าฝ้าย
อ๋อผ้าฝ้ายขายดีเหรอ
ได้ขายได้ขาย
ได้ขายดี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 เดี๋ยวปีหน้าแหละ ขายเทน้ำเทท่า
ขายปีนี้เลย
<laughs> ปีนี้ก็คนบ้านเรามาซื้อเนาะ มีคนบ้านเรามาซื้อ